ท่านแน่กระเป๋าแม่งโคตรจ้าบเลยนะนี่ อ่านว่าอะไร เปิดให้ดู สระอายทอทหารรอเรือแล้วก็อ้ำนี่กระเป๋าแท้เลยนะครับ กระเป๋าแบบนี้จะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้นะเด้เลย Triumph Bonneville T100สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะครับ วันนี้มาพร้อมกับ Bonneville T100แต่งบอกว่าสวยงามพร้อมจะเข้าป่าทีเดียวเชียวนะ รถมีทรงนะ ใช้งานได้เลยนี่ มีชิวหน้าเดี๋ยวกล้องเข้ามานิดนึงนะขาจับชิวหน้าสวยๆมีชิวหน้านะครับ กำลังสูงกำลังดีเลยไม่บังรัศมีตาเท่าไหร่นะ แล้วก็ ยาง Scorpion Trail นะครับลุยได้หน่อยๆยางปี 2019 นะใช้ได้เนื้อยังโอเคเลยมีกาบหม้อน้ำแล้วก็มี กันดีดนะครับไม่ใช่การกระแทกอยู่ข้างล่างนี้นะเป็นอลูมิเนียมนะสวยงามแต่แต่งด้วยแล้วก็มีไฟส่องกบให้เรียบร้อยเลยไฟอย่างดีพร้อมกับการกระแทกข้างนะครับ เป็นตัว crash bar ข้างนะ โลโก้แต่งพร้อมกับตุ๊กตาครับหมอนหนุนสูงเลยเวลานั่งแล้วหลังตรงดิ๊กๆนี่มา สวยเลยพอดูท่อเงาตาแตก งานมีเนียมงานปัดงานเงานี่เงาจริงๆนะโอ้โหหัวยันท้าย เงาจริงๆนี่ดูดิสะท้อนโอ้โห โคตรสวยอะ กระเป๋าโคตรจ้าบ แล้วแม่งใส่ข้างเดียวด้วยประเด็นนะดูดิ นี่มันมีแหลกมาใช่ไหมแหลกแม่งสวยมาสองข้าง ใส่มาข้างเดียวแต่ผมว่าอย่างนี้แม่งแนวดี นี่เหล็กกระตก ของแต่งนะครับโอ้โหแน่นชิบหาย อ่ะวนอีกข้างหนึ่งป้ายทะเบียนจับๆเลยโซ่ล้างฉีดพ่นเคลือบหล่อลื่นให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไง ซ้ายขวา ซ้ายขวาเหมือนกันเดะ แน่ไม่มีรอยเลย สวยงามจริงๆนี่เหลี่ยมมุมดี มีอนาคตนี่คำนี้ลิขสิทธิ์เลยนะ ลิขสิทธิ์ JC เลยนะเดี๋ยวนั่งให้ดู ขึ้นคล่อมนะครับ เป็นรถที่แม่งเข็นแล้วหนักชิบเป๋งเลยแต่เวลา ขี่ออกไปนะโอ้โหขี่ง่ายนะครับบอกเลยว่าในเมืองไมล์แท้ 28,600 กิโลเท่านั้นนะครับ มา สตาร์ทได้ฟัง นี่ท่อนะ มี X-Pipe นะ X-Pipe แล้วก็เลยมีเสียงหน่อยนะครับเป็นเสียงแบบ นี่ โอ้โหมีกระดิ่งด้วย ดูดิด โอ้โหตอบสนองดีมาก เป็นรถที่ขี่ในเมืองได้อย่างดีงามมากๆเลย อ่ะ ไม่พอนะมาพร้อม โปรโมชั่นพิเศษนะครับคันนี้บอกเลยว่า ราคาโจร500ตามคอนเซปต์เลยราคาโปรโมชั่นนะ 279,000 บาทเท่านั้นโอ้โหออกรถบอกเลยโปรโจร500นะครับเตรียมเงินมา500 บาทเท่านั้นพร้อมค่าจัดค่าโอนประกันรถหายครบเลยกรุงศรีจัดให้ ผ่อนเท่าไหร่วะ 7,310 บาท 5 ปีจบแต่ถ้าเครดิตใครมั่นใจเครดิตตัวเองปึ๊กๆนะ แนะนำเลยตะวันออกดอกพิเศษนะครับนี่ตะวันออกดอกพิเศษแม่งของจอง 6,600 บาท ต่องวดนะ 5 ปีเหมือนกันแต่ใช้เงินแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35 นะ JC BIGBIKE หรือโทร 095 649 5564 รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะเจอกันใหม่คลิปหน้า